บ้านเข้มมุกนะครับ แล้วก็แฟนคลับของเข้มแล้วก็ของมุกด้วยนะครับ นี่ก็เป็นโปรเจกต์ที่เราตั้งใจมากๆ
อยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ยังรักแล้วก็ยังคอย support เราสองคนเสมอไม่ว่ายังไงก็ตาม ตอนนี้เราสองคนอาจจะยังไม่ได้มีผลงานอะไรให้ทุกคนเห็น แต่ว่าหวังว่าผลงานนี้จะทำให้ทุกคนชื่นใจ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยมุกกับพี่ๆทุกคนต้องขอบคุณพี่ใหญ่อมาตย์มากๆที่มาช่วยถ่ายรูปให้เราสองคน
สละเวลามา แล้วโปรเจกต์นี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีคุณปณิตานะครับ
ถ้าไม่มี แพนกล้องไปค่ะเฮ้ย
ฝากเด็กๆทั้งคู่นะ ให้รักทั้งสองคนไปนานๆ เรียกว่าเป็นการอวยพรปีใหม่อวยพรสงกรานต์ให้กับคนนะคะ ที่ยังรักเขาติดตามงานของเขาไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวมีอะไรดีๆแน่นอนนะอวยพรสงกรานต์หน่อย
ค่ะสงกรานต์ปีนี้สงกรานต์ปีใหม่ไทยก็ขอให้ทุกคนเที่ยวอย่างสนุกสนานแล้วก็เที่ยวให้ปลอดภัยมีความสุขทุกคนนะคะ
ใครที่กลับบ้านก็ขอให้ได้รับพลังนะครับผมเพื่อที่จะมาสู้งานต่อในกรุงเทพเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ขอให้ทุกคน มีความสุขในช่วงเทศกาลแบบนี้ครับ
ยิ้ม
แล้วก็ขอให้ทุกคนแบบว่ารักบ้านเราไปตลอดนะคะ อันนี้เป็นโปรเจกต์พิเศษมากๆ นี่ก็ขออวยพรให้ทุกๆคนเนี่ยสงกรานต์ปีนี้นะ มีแต่ความสุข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 เฮงเฮงปังปังกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอดูนะคะว่าอีกไม่เกินวันสองวัน เราจะได้ดูภาพสงกรานต์ของคู่นี้ยังไงกันบ้าง ที่สำคัญติดตามผลงานลูกๆทุกคนด้วยว่าจะมีโปรเจกต์